สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับช่องเสือหาญอีสานใต้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนาะอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านเสือหาญ วันนี้ก็เป็นวันเกิดหลานชายคิรินนะครับ อายุ1 ขวบ ก็มี happy birthday หลานชายสักหน่อย ขนาด1 ขวบแล้วนี่ จัดเต็มเลยนี่เจ้าภาพ คิริน เฮ้ย นี่แหละครับเจ้าภาพจะหลับแล้วพี่น้อง <laughs> เจ้าภาพจะหลับแล้ว เป็นไง นานจัดหนักจัดเต็มมันป้ายแดงครับพี่น้อง happy birthday 1 ขวบนะครับ นี่แหละครับ
ป้าเปิดเพลงใส่ลำโพง
นี่ครับเค้กวันเกิดหลานชาย
บังก่อนบังก่อน
ยืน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 ล้อมวงเอา ปิดมันไม่ปิดมันดับเนาะพัดลมนี่นะครับ
เอาเบาๆไม่ค่อยไม่ถูก หมายก็หมายถึงเปิดเพลงเบา
ยายกินให้อิ่มนะ นี่ครับ หมูอบโอ่งหมูต้ม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขภาพแข็งแรง1 ขวบนะครับ หลานชายคิรินเนาะ1 ขวบ1 ขวบครับ1 ขวบ
นะลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
โตไวๆเลี้ยงง่ายๆนะลูกนะ
เดี๋ยวให้ทุลินก็เป่าก่อนของเขา
นี่ขนาด1 ขวบนะเนี่ย เอาเป่ายังไงเนาะลูกกู
เป่าลูกเป่าเป่าเป่า
เอาให้ป้ามันเป่า เออ สุขภาพแข็งแรงนะโตไวๆนะลูกนะ เป็นเด็กดีเนาะของปู่ของย่าของแม่ของพ่อเนาะ ของตาของยาย ของทุกๆคน เอ Day to you Happy birthday to you 1 ขวบ1 ขวบครับหลานคิริน นี่ของฝันของฝันของปู่ ไหนลองขับรถให้ดูหน่อยดิ
มากินนั่งกินนั่ง
นี่ครับเจ้าของวันเกิดเจ้าภาพเอ้ยเอาขี่รถให้ปู่ดูหน่อยลูกแล้วขี่รถให้ปู่ดูหน่อยสิ โอ้ แน่นอนยิ้มปากบานเลยพี่น้อง นั่นสตาร์ทแล้วครับ1 ขวบ1 ขวบ นี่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 นั่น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 ได้ป้ายแดงแล้วพี่น้องโอ้โห
ออกแล้ว
รถออกแล้ว
เป่าเทียนเป่าเค้กเสร็จแล้วก็มาขี่รถต่อเลย หน้าตาไป
เอาหลบนะครับหลบนะครับคุณโน่
เจ้าของยิ้มแล้
ปากบานแล้วปากบานแล้ว
ว ถูกใจวันเกิดของขวัญวันเกิดจากปู่วันนี้
เป่าเร็วหน่อยนะครับตาเริ่มเยิ้มแล้วเดี๋ยวจะหลับ เจ้าของวันเกิดจะหลับ นี่แจ๋ว ทางนี้ก็กินกันต่อเนาะ กินกันต่อยายกินต่อ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
จกคอออกก่อน แล้วก็กินใหม่
ไม่ไหวแล้ว
พออิ่มแล้วก็อิ่ม
อโนเนะมากเลยเนาะเค้กวันเกิด เค้กวันเกิดหลานชายอโนเนะมากเลยอโนเนะอโนเนะ เด็กๆเพียบเด็กๆเพียบแล้ว นู่นเจ้าของวันเกิดไปเล่นรถแล้ว ไม่ห่วงอะไรแล้ว ไปเล่นรถแล้วพี่น้อง นี่แหละเดี๋ยวโตแล้วมาดูเอาเด้อนี่เด้อ1 ขวบ พ่อแม่ปู่ย่าทำไว้ให้แบบไหน โตขึ้นเป็นเด็กดีเด้อ คิรินเอ้ย เป็นเด็กดีของพ่อของแม่เนาะ ของปู่ของย่าของตาของยาย เจ๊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  ปาดแล้วอโนเนะอโนเนะ
อย่ายุ่งของน้องลูก ปิดละ
นี่แหละครับ
หมดแล้วลูกแบต
1 ขวบของหลานคิริน เนาะโอ้ นาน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  เอาเค้กป้ายปากหน่อย นี่แหละครับไอ้เจ้าของวันเกิดป้ายปากเจ้าของวันเกิดหน่อย เอาของน้อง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  เอากินเค้กก่อนคิรินไอ้บูโน่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เอาเจ้าเอา
แบ่งกันไปเนาะ ให้เจ้า เอาเค้กป้ายปากหลานคุณเนี่ย
โอ้
โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับเค้กหลานคิรินเนาะชิ้นอย่างใหญ่เลย
กลับบ้านนะมานี่
ของคุณโน่อ่ะคุณโน่เคยจะเปียกเหรอ
ตาเยิ้มแล้วตาเยิ้มแล้ว
เจ้าอาจารย์เลย
ลงเลย เอาอันเดียวเล่นอันเดียวแบ่งกันเล่นเล่นอันเดียว
หวาน
ของแม่อ่ะ
เออแม่เอากับพ่อนั่นแหละเอาไปกินเลยลูก
กินเลยลูกกินเลย
ขวัญแม่
กินเลยกินเลยเอาป้ายปากร้านหน่อยป้ายปากเค้กเจ้าของเค้กวันเกิดอ้าว
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ชอบไหม ชอบไหมตบมือลูกตบมือ ตบมือ ตบมือ
โตขึ้นแล้วมาดูเนาะปู่
ครับผม
ปู่จะเก็บไว้ให้ดูเป็นความทรงจำ1 ขวบเนาะ
อร่อย อร่อยไหมยาย
กิน
ตอนนี้อร่อย
กินดิ เค้กอร่อย จัดจนเกิดอีกเอ้า
เอ๊ะเป็นผู้รีบแดด
ปีหน้า
ปี
เดี๋ยวปีหน้ามาดูนะ ปีหน้ารถแห่ เอาไม่ใช่ปีแรกแล้วเนี่ย
ปีหน้ารถแห่ปีนี้ปีแรก
ปีแรกขนาดนี้เอา
มาได้กินเค้กกันทุกๆคนเนาะ
ต้องบอกว่าเอาใหม่ เดี๋ยวปีหน้ามารอติดตามว่าจะจัดธีมอะไร
<laughs> ปีหน้านึงนู่นแล้วลานปูนแล้ว
รอติดตามนะปีหน้าโต๊ะจีน
ปีหน้าก็ลานปูนแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย เจ้าภาพก็ดูดนิ้วแล้ว เจ้าภาพก็ดูดนิ้วแล้ว <laughs> นี่แหละวันเกิดเด็กน้อยเนาะ1 ขวบ พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำให้แล้วโตขึ้นมาดูเอาเด้อมันเด้อโตขึ้นต้องเป็นเด็กดีเนาะตั้งใจเรียน เป็นคนดีของพ่อของแม่ของปู่ของย่าของตาของยายและของสังคมนะลูกนะ
ใหญ่ก็ยังหรอก
โตขึ้นต้องเป็นเด็กดีเนาะ
ดูมีแต่คนรักนะเนี่ย
นั่นนั่นไงอวยพรกันใหญ่เลย <laughs> บรรยากาศยามเย็นเนาะกระเป๋าเค้กแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะพอหลานจะของวันเกิดจะหลับแล้วพี่น้องเลยต้องรีบเป่า <laughs> นี่แหละที่บ้านเสือหาญเนาะอีหยังอะลูกเอากิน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 
มันเกิดคิริน
เออกินกินกินอร่อยไหมโอ้โหเต็มคาราเบลเลยพี่น้อง เต็มคาราเบลเลยครับอาเนี่ยนี่อาคิรินอาเก้าอุ้ยอย่ากินหลายลูก เก่งจังเลยเว้ยอุ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย
เดี๋ยวไปส่งก็ได้ยาย
เก่งจังเลย เก่งมากมาก
เข้าไป
ไม่ได้
เอาไปดิ
ให้น้องไปเลย ให้ไปเลยให้ไปเลย
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ไม่เจ็บไม่ป่วยเอาไป
คุณครับก่อนคุณครับก่อนทำไมจะกลับแล้วเหรอ
เอาไปเลย
โน่กินข้าวยังลูก
ไอ้โน่มันอิ่มแล้วข้าวล่ะ กลับบ้านดีกว่ากลับไหมไม่เอาไม่เอา
ยิ้มให้เปียกใหญ่
ไม่เคยเห็นยายอ้าวยิ้มให้ยายใหญ่เลยไม่เคยเห็นยาย อี
ยังติดเลยมันยังเล่น
อ่ะน้อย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 เจ้าของวันเกิดลำแล้วพี่น้อง เจ้าของวันเกิดลำแล้วน้อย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  เอ้ดีใจดีใจเนาะดีใจโอ้วันนี้ ดีใจจังเลย
สุราละสุราเมลัยอะหมดแล้วอะ
ดีใจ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  เด็กดีใจใหญ่เลย
เจ้าเข้ามาเนาะเขาจะเปิดประตูลูกมานี่ มามาเข้ามาเข้ามา
ไปคนละขวด
นี่ครับ
เอาก็แบบ
สาวน้อยจันเจ้ากับชายหนุ่มบูโน่ น้อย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  อันนี้คุณย่าอันนี้คุณย่า อันนี้ก็คุณปู่สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็วันเกิดหลานชายคิรินเนาะ1 ขวบครับ ก็ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะของครอบครัวครับ มีความสนุกมีความสุขกับครอบครัวลูกๆหลานๆเนาะ ดีใจครับดีใจ นี่หลานชาย1 ขวบ ได้จัดวันเกิด ให้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเนาะ ก็ดีใจครับดีใจ ยายก็นั่งเล่นกับหลาน
อย่าไปดึง ข้ามหัวอย่าดึง
มัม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  ยักไหลยักไหลยักไหล อ้าว
น่ะมาไม่หยุดปาก
อ้าวน่าดีใจดีใจ ดีใจ โตขึ้นเป็นเด็กดีนะลูกนะ เนาะโตขึ้นเป็นเด็กดีเนาะ เป็นคนเก่งเป็นคนดี เนาะ เป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนดี นี่แหละ โตขึ้นก็มาดูเนาะนี่1 ขวบปู่พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำให้แบบไหน ก็มีความสุขครับมีความสุขกับครอบครัวลูกๆหลานๆเนาะฮะ
กี่ปีเนี่ยคุณปู่เราลูก เด้ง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 
เล่นกับยายเล่นกับยาย
เห็นด้วยยายมันบ้า
คุยกับหลาน คุยกับยาย คุยกับยายนั่น
ไม่เคยยิ้มไม่เคย
คุยกับยาย คิรินคุยกับยาย ย่าทวดย่าทวด ย่าทวด
เอาน้ำไปไหนลูก
อาหารเราก็อยู่ในนี้แหละครับ โอ้มีไก่อีก มันมืดมันมืด โอ้ my god นี่คุณย่า
คำใหญ่
อ้ำกินน่าอร่อยครับ เมี่ยงหมู สามชั้น น้องก้าวอิ่มไปแล้ว
ดูหลานเธอดิ
เป็นไงเมี่ยงหมูสามชั้นมับพี่น้อง อร่อย เยี่ยม คิรินคุยกับยายเขา <laughs> คิรินเล่นกับยายคุยกับยาย คุยกับยาย
เล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกัน
คนละตัวแบ่งกันเล่นลูกแบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น
เหมือนบูโน่นะลูก
ไฟก็สวยเนาะไฟก็สวย ไฟก็พริบปั๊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 บ เรารักคาราบาว
เล่นดีๆไปส่งนะเขาดื้อ
นี่แหละครับ
กลับบ้านเลย
เป็นความสุขชนิดหนึ่ง ของครอบครัวครอบครัวที่อบอุ่น นั่นๆๆอารมณ์ดีจังเลยวันนี้ โอ้ความสุขมากเลยครับ เจ้าของคลิปเจ้าของวันเกิดความสุขมากๆเลย นี่ นั่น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 โอ้ยอย่าไปอมมันลูก
ไม่เอาลูก
ไปอม ไปอมนิ้วเอา
เอาไปล้างเท้าเหรอ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ไม่เป็นไรเหรอไม่เป็นไร
ไม่เอาไก่ทอด จากก็
ตัวเหรอ
มาเอาทีล่ะ หมูอบโอ่ง ผ่านไปทีนี้ไก่อบโอ่ง
ไปเล่น
นี่ผ้า ต่อไปก็จะเป็นไก่อบโอ่ง
ถึงคิวพระเอก
ถึงคิวพระเอกออกแล้วพี่น้อง ไก่อบโอ่งหมูอบโอ่งไปแล้วไก่อบโอ่ง ไม่ต้องยากไม่ต้องมานั่งเฝ้าแล้วปิดปั๊บใช้ได้เลยโอ้พี่น้องเหลืองน่ากินมาก
เอาไปแวะกินอะไรก็
ฉ่ำๆเลย ฉ่ำๆตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าหน้าอีก <laughs> ตัวใหญ่กว่าหน้า ฉ่ำๆเลยพี่น้อง
น่ากินอ่ะเนี่ย น่ากินมาก ชน
เอาไก่ นี่ครับ โอเค บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย โอเคครับ คลิปวันเกิดหลานชายคิรินเนาะ 1 ขวบครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่องเสือหาญอีสานใต้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายหน่อย เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม